กมลวรรณ รุ่งประเสริฐวงศ์ค่ะ เจ้าของไร่แสงสกุลรุ่งค่ะ เกษตรกรรุ่นใหม่หรือว่า Young Smart Farmer ของจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ทายาทเกษตรกรมืออาชีพรุ่นที่ 3 ค่ะ ค่ะ จริงๆที่ไร่อะค่ะ เราเริ่มทำเมื่อปี 2542 ซึ่งเป็นรุ่นของคุณพ่อบุกเบิก
วันนี้ได้รับเกียรติให้มาคุยในหัวข้อเรื่องว่าตลาดกุ้งหายไปนะครับทำอย่างไรจะได้คืนมานะครับก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับก็จะพยายามจะใช้เวลาในการอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นในธุรกิจกุ้งนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นได้บ้างนะครับ ผมก็ให้ดูสไลด์นี้ก่อนเป็นการเริ่มต้นว่าเราต้องถามตัวเราเองก่อนนะครับว่าจริงๆเนี่ยตลาดกุ้งมันหายไปหรือว่ากุ้งมันหายไปจากตลาดนะครับตอนนี้มันมี2คำถามที่ยังอยู่ในใจเราอยู่นะครับว่าจริงๆแล้วเราไม่มีตลาดหรือว่ามันไม่มีกุ้งที่จะขายนะครับตรงนี้เราต้องมาช่วยกันคิดนะครับ loss and found ของกุ้งมันเป็นยังไงนะครับ ผมได้รับเกียรติให้ไปบรรยายในงานAsian Aquaculture Pacific นะครับเมื่อประมาณเดือน
ครับจริงๆแล้วโรคระบาดในปลานิลเนี่ยนะครับจริงๆก็มีค่อนข้างจะมากมายหลายโรคนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคติดเชื้อแบคทีเรีย หรือว่าเชื้อไวรัส และโรคติดเชื้อแบคทีเรียโรคหนึ่งที่ ส่งผลให้เกิดความเสียหายกับอุตสาหกรรมการเลี้ยงปลานิลค่อนข้างมาก แล้วก็ในทุก ขนาดของปลานิลนั่นก็คือโรคติดเชื้อฟลาโวแบคทีเรียม